สรรพากรเพิ่งประกาศหลักเกณฑ์ใหม่ครับของประกันบำนาญที่จะสามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้ ดังนั้นใครที่มีเงินได้และต้องการที่จะวางแผนภาษีฟังคลิปนี้ให้จบเลยครับ เมื่อก่อนครับประกันบำนาญที่เราใช้ลดหย่อนภาษีจะต้องมีคุณสมบัติอยู่ 4 เรื่องด้วยกันครับ เรื่องที่ 1 ก็คือจะต้องมีความคุ้มครองเกิน 10 ปี เรื่องที่ 2 ก็คือในระยะเวลาที่เรากำลังชำระเบี้ยอยู่ จะต้องไม่ได้รับเงินคืนครับ ข้อที่ 3 ก็คือบริษัทจะเริ่มจ่ายเงินคืนตอนอายุ 55 ปีขึ้นไป และก็ข้อที่ 4 ครับ เงินคืนที่เราจะได้รับจะได้รับเป็นงวดงวดครับ ไม่สามารถรับเป็นเงินก้อนได้ โดยจะรับเป็นงวดงวดเท่าๆกัน หรือสามารถเพิ่มขึ้นได้ตามระยะเวลา แต่สำหรับหลักเกณฑ์ใหม่ที่สรรพากรประกาศออกมาครับสรรพากรอนุญาตให้บริษัทสามารถจ่ายเงินก้อนแรกครับ ให้กับผู้เอาประกันได้สูงสุดถึง 30% ของทุนประกัน ดังนั้นสมมติว่าทุนประกันเรา 1 ล้านบาท ในปีแรกที่บริษัทคืนเงินให้เราสามารถคืนเงินได้สูงสุดถึง 300,000 บาทด้วยกันครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับผู้เอาประกันที่ต้องการวางแผนภาษีด้วย แล้วก็ต้องการที่จะออมเงินไว้ในประกันด้วย เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมผมมาเล่าให้ฟังครับ